สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ป่ายดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรนะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Sun ว้าว ดาวเสาร์ย้ายออกแล้วแสงสว่างมาแล้วจ้านะคะ ความหนักความเหนื่อยความยากจะออกไปจากคุณ ชาวราศีมังกร พลังงานไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ จริงๆไพ่มันจะถึงกุมภามีนานะคะซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ใบแรกที่ดีมากๆเลย The Sun คือคนเกิดวันอาทิตย์แสงสว่างความสำเร็จ แปลว่าได้รู้ได้เห็นก็ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานไพ่ใบแรกที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลย ชาวราศีมังกรที่กำลังอยากจะเริ่มต้นอะไรที่ให้พลังงานของความเป็นบวกบวกบวกกับตัวเอง อันนี้แนะนำเลยนะจ๊ะอ่ะดูซิว่าพลังงานไพ่นะคะห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้ทำให้ชาวราศีมังกรได้พลังงานไพ่ใบแรกเป็น The Sun ห้าดาบเป็นไพ่ของความเครียดความคิดมากการขัดแย้งเลิกลา การที่เขาเรียกว่าอะไรนะ รักเราไม่เท่ากัน การวิ่งตามร้องขอนะก็น่าจะใช่นะเพราะที่ผ่านมาเหมือนจะอ่านคลิปชาวราศีมังกรมักจะมีเรื่องของการตามง้อ การขอร้อง การกอบกู้นะคะ และไพ่เป็น Devil ด้วย Devil เป็นไพ่ของชาวราศีมังกรโดยตรงเลยนะหนึ่ง หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของการตัดสินใจและการเริ่มต้นมาดีเลยค่ะ The Magician ค่ะ การแก้ไขหรือแนวโน้ม การบริหารจัดการและไพ่เป็นไพ่ Chariot ค่ะ นี่อาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายของชาวราศีมังกรแล้วก็ได้นะถ้าเกิดเรื่องราวในวันนี้ตอนนี้เวลานี้ถ้าชาวราศีมังกรพยายามที่จะกอบกู้หรือพยายามให้ความสัมพันธ์เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนที่ปัดบอกเมื่อกี้มาว่า วิ่งตามงอนง้อขอความรักนะมือก็จะยื่นออกมาโปรดรักฉันโปรดเสน่หาฉันแต่ถ้าได้รับการปฏิเสธคุณอาจจะเลิกลากันเพราะเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้หรือในที่นี้คุณพยายามในความรักความสัมพันธ์แล้วให้โอกาสแล้วพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จแล้วก็เอ่อก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่ปัดบอกไปมันอาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายนะคะของชาวราศีมังกรในการตัดสินใจที่จะนะ The Magician เนี่ยมักเป็นไพ่ในเรื่องของการบริหารจัดการและการแก้ไข การสร้างแนวโน้มหรือ หากลยุทธ์วิธีการการที่เราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ประสบความสำเร็จหรือไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะซึ่งไพ่ใบนี้มันก็จะหมายถึงอะไรคะ การที่ตัวคุณนะคะอาจจะดูดวงแหมอาจจะดูดวงนะคะซึ่งหาในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะว่าจะไปในทางทิศทางไหนก็ได้แล้วก็ Chariot ค่ะก็อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลราชการทหารตำรวจ Chariot เป็นการเอ่อมันจะคล้ายๆการต่อสู้ในรูปแบบของต้นร้ายไปดีนะคะอย่างที่ปัดบอกไปว่าไพ่ Chariot เป็นไพ่ที่เราต้องออกรบนะคะแก้ไขปัญหาต้องเจอความยากลำบากความเหนื่อยนะคะซึ่งถ้าเราลงทุนลงแรงกับมันเต็มที่เราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน Chariot จะอยู่ในวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะอยู่ในเรือนอุบาทเนาะเรือนอุบาทแปลว่าความหนักความเหนื่อยความยากการวางแผนแต่ถ้าเราทำกับมันเต็มที่นะคะมันก็จะไม่ได้แปลว่าความหนักความเหนื่อยที่เสียเปล่านะมันมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะรวมถึง Chariot หมายถึงคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลชาวต่างชาติราชการคนที่อยู่ในความเป็นวิบากกรรมความรักกันแบบนี้ด้วยก็ได้นะ ดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่าห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้ชาวนะคะชาวราศีมังกรได้พลังงานไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ไพ่เป็นไพ่ของห้าดาบค่ะห้าดาบเป็นไพ่ของความเครียดความคิดมากขัดแย้งเลิกลา ไพ่เป็นไพ่ของเก้าเหรียญค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันคนเกิดในเดือนนั้นการเลือกใครคนใดคนหนึ่งหรืออยู่ในสถานการณ์ของการถูกเลือกและในเรื่องราวตอนนี้เวลานี้ค่ะอาจจะเป็นคุณที่ไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกคุณก็ได้นะเพราะเก้าเหรียญขึ้นคู่ห้าดาบเลยนะคะควีนถือกระทาค่ะมังกรพฤษภคนเกิดในเดือนนั้นหรือพลังงานของตรรกะและเหตุผลสองเหรียญค่ะไปไปกลับกลับหรือ balance ความสัมพันธ์แล้วก็แปดถ้วยค่ะเดินหน้า move on ว้าวเรื่องนี้นะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังให้คะแนนในเรื่องของความเป็นควีนถือกระทาอยู่ก็คือมีทั้งตรรกะและเหตุผลเป้าหมายครอบครัวการพยายามในความสัมพันธ์แบบมีเหตุมีผลนะนะแต่สองเหรียญอย่างที่ปัดบอกมันอาจจะหมายถึงการประคับประคองการวนเวียนการไปไปกลับกลับความไม่ไม่ชัดเจน ความวกความวนนะคะแล้วแปดถ้วยมาในใบสุดท้ายค่ะห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมหรือความห่างไกล นะหรืออาจจะหมายถึงการ move on ก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายจริงๆของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะปัดว่าคุณกำลังพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณที่ไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกคุณ หรือในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของความห่างไกลอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ถูก balance ไว้หรือไม่ชัดเจนนะแต่การการ take action ในครั้งนี้ บอกเลยว่ามันมี moment ที่อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าเราน่าจะไม่สมหวังแต่นะแต่ คุณเองก็เลือกที่จะทำมันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะวันนี้นะถ้าเป็นชาวราศีมังกรที่ดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภ กันด้วยกันนะ อันเนี้ยปัดบอกเลยมีความเป็นไปได้ว่าเกณฑ์การ move on ค่อนข้างสูงนะส่วน Chariot ค่ะ อันนี้สู้ๆนะนะคะสู้ๆนะปัดว่าอยากให้พูดอยากพูดให้กำลังใจก่อนว่าทำให้เต็มที่ก่อนนะคะในตามวันเดือนปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะวันเดือนปีเกิดจะตอบว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคุณภาพความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร เพื่อให้คุณเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราแล้วก็นะคะเดินกลับมาได้ถูกที่ถูกทางมากยิ่งขึ้นการไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันไม่ได้แปลว่าเราแต่งงานเป็นคู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไม่ได้ อย่างเรื่องราวในวันนี้อย่างที่ปัดบอกไป ถ้าให้ safe ที่สุดน่าจะเป็นชาวธาตุดินกับชาวธาตุดินนี่แหละมังกรพฤษภกันที่ดีลกันอยู่นะคะอาจจะเป็นเฮือกสุดท้าย การตัดสินใจครั้งสุดท้าย การกอบกู้ครั้งสุดท้ายนะคะและอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลหรือไม่ชัดเจน พลังงานของชาวราศีมังกรในตอนนี้เวลานี้ คุณต้องการแสงสว่าง คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการความชัดเจน และคุณกำลังจะ move on ออกจากความไม่ชัดเจน คุณอยู่ในพลังงานการตัดสินใจที่คุณไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกคุณนะคะ และนะคะอีกอีกกลุ่มนึงคืออย่างที่ปัดบอกคุณ fighting อ่ะ แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะ fighting ประสบความสำเร็จได้ได้นะ แต่อย่างที่ปัดบอกว่าก็เลยให้ลอง fighting ก่อนอ่ะเดี๋ยวดูค่ะว่านะคะ พลังงานไพ่ของคนรักคนรู้ใจค่ะว่าไพ่ของคนรักคนรู้ใจตอนนี้เวลานี้นะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรเนี่ยไพ่เป็นไพ่ของสิบถ้วยค่ะสิบถ้วยเป็นไพ่ของการ wedding แต่งงานการไหว้พระการขอพรนะคะไพ่เป็นไพ่ของ Death เครียดคิดมากรอเวลารอวาระรอโอกาสนะคะซึ่งในตอนนี้ขึ้นมาสองใบของไพ่คนรักคนรู้ใจแปลว่าเขาก็อยู่ในภาวะของความตึงเครียดเช่นเดียวกัน เขาอยู่ในภาวะของคนที่คิดในเรื่องของ wedding แต่งงานครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะไพ่เป็นไพ่ของหนึ่งคทาหนึ่งคทาเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจ คุณมีหนึ่งถ้วยเขามีหนึ่งคทาเหมือนเขาจะรู้ step ดีนะ ว่าในตอนนี้เวลานี้คุณกำลังคิดอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์ คุณมีเรื่องของความรักอยู่ในนั้นนะปัดบอกแล้วนะว่านี่คือฮวกเฮือกสุดท้ายจริงๆนะคะ แล้วไพ่เป็นห้าถ้วยค่ะ การขัดแย้งการเลิกลา ในขณะที่คุณมีห้าเหรียญ ในขณะที่คุณมีห้าดาบแล้วเขามีห้าคทา เรื่องนี้ พูดง่ายๆคือว่าน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอเวลา น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ อารมณ์ก็เหมือนแบบก็รักเราก็ชอบเราแต่เคลียร์ตัวเองไม่ได้ ขอเวลาได้ไหม คิดมาก และอย่างที่ปัดบอกไปห้าคทามาแล้ว ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น น่าจะเกิดจากเคสคนที่มีครอบครัวกันแล้ว รักกันมาก รักกันจ๋าเลยแหละตอนรักกันน่ะ แต่พอมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องของความไม่ไว้วางใจ เพราะอยู่ห่างไกลกัน กับสองนะคะ การที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ดังอกดังใจว่ามันทะเลาะเบาะแวงขัดแย้งอีโก้กันนะเนาะมันก็จะเป็นประเด็นเป็นปัญหาได้นะมันมีความรักอยู่ในนั้นมันมีครอบครัวอยู่ในนั้นมันมีเรื่องของความคิดอยู่ในนั้นนะคะแต่อย่างที่บัตรบอกไปว่าภาวะของความเครียดความคิดมากของคนรักคนรู้ใจในตอนนี้มันก็มีความสับสนมากพอสมควรเหมือนกันนะคะพลังงานไพ่ห้าใบของเขาบอกว่าอะไรเพิ่มเติมค่ะนะคะหนึ่งใบเป็นเอ่อหนึ่งเหรียญค่ะการตัดสินใจและการเริ่มต้นค่ะสี่คทาเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องครอบครัวค่ะเก้าดาบค่ะแล้วก็ไพ่เป็น Justice และใบสุดท้ายเป็นไพ่ของ The Fool ว้าวการตัดสินใจของเขาในตอนนี้เวลานี้อันเกี่ยวข้องกับคำว่าครอบครัวหรือคนที่อยากจะปักหมุดความสัมพันธ์ด้วยในรูปแบบอนาคต นะคะไพ่เป็นไพ่ของราศีตุลค่ะนะ Justice ค่ะสองสามคนการคุยการเคลียร์การไกลเกลี่ยการที่อาจจะหมายถึงคุณและเขาอาจอยากจะจบความสัมพันธ์ในรูปแบบถาวรเช่นเขียนใบหย่า The Fool แปลว่านะคะไม่มั่นคงไลฟ์สไตล์เพื่อนมากกว่าเพื่อนนะไม่ใช่แฟนแล้วก็ Chariot เพราะฉะนั้นมีความเอ่อชาวต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่า ชาวราศีมังกร น่าจะมีใครที่ดีลกับคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นแดนไกลที่มีเรื่องระยะทางเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ ยกตัวอย่างเช่นนะ นะมันอยู่ในพื้นดวงในลักษณะว่ามันจะต้องมีการตัดสินใจและเริ่มต้นใหม่ซึ่งไพ่ในตอนนี้เวลาเนี้ย ก็มีทั้งสองฝ่ายเลยมีทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขาที่มีเรื่องของการตัดสินใจ การเริ่มต้นใหม่การคุยการเคลียร์การทำให้เรื่องราวเนี้ยมันไปถูกทิศถูกทางและอย่างที่บาทบอกไปว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าขอเวลา ขอเวลาในการตัดสินใจ ไม่สามารถจะตัดสินใจได้หรือไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้แต่อะไรใดๆแล้วค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ในตอนนี้เวลานี้ คุณมีแนวโน้มด้านการตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์กันค่อนข้างที่จะสูง เพราะอย่างที่บาทบอกไปว่าคุณน่าจะให้เวลาของความคลุมเครือไม่ชัดเจนมาสักพักใหญ่ๆนะมาสักพักใหญ่ๆย้อนไปที่ต้นคลิปปัดบอกว่าอะไรเกณฑ์การเลิกลาหรือปัญหาความรักความสัมพันธ์ความเครียดความคิดมากนี้อาจจะมาจากวิบากกรรมความรักรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้หรือสองมาจากเรื่องของความห่างไกลความห่างเหินนะคะนะคะหรือความสัมพันธ์ไปไปกลับๆไม่ชัดเจนใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวค่ะอย่างที่ปัดบอกไปว่ามีความรักมีความชอบแต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่พยายามในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ขอเวลาเราไม่รีบจนกลายเป็นว่าเรื่องนี้รักเราไม่เท่ากันความเร่งรีบไม่เท่ากันความความลงตัวนะไม่เท่ากันนะคะและในขณะที่เขาเองก็เหมือนจะรู้ดีเหมือนกันนะว่าชาวราศีมังกรน่าจะใช้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสุดท้าย final แล้ว ในความสัมพันธ์จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนซึ่งคุณดูสิ เขาไม่น่าจะชัดเจนกับคุณได้นะเก้าดาบขึ้นคู่ไพ่ Justice ค่ะเขายังไม่มีภาพอนาคตเลย เขายังไม่มีภาพอนาคตเลยในในการตัดสินใจอะไรใดๆก็ตามค่ะนะคะมันน่าจะติดหลายสิ่งหลายอย่างเช่นคำว่าครอบครัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาหรือหน้าที่การงาน งานน่าจะติดนะคะ ให้เลือกระหว่างเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยศตำแหน่งหน้าที่การงานครอบครัว อาจจะเลือกทิ้งแฟน เราไปเอาตรงนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มาจาก TikTok YouTube แล้วก็ เอ่อ Facebook นะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันว่าออปัดจริงนะ เดือนมกราคมนี้เป็น final เป็นสุดท้าย เป็นการ fighting เป็นการคุย เป็นการเคลียร์ เป็นการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียว อาจจะหมายถึงในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าอยู่ในความไม่ชัดเจนน่ะ ก็อาจจะหมายถึงเลือกตัวเอง เลือกงาน หรือเลือกใคร บางคนบอกว่าคุณอาจจะต้องเลือกนะ ว่าเราจะต้องแบบ ไปเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะ แล้วคุณจะไปด้วยไหม ถ้าคุณไปด้วยไม่ได้เราอาจจะเลิกกันนะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ กับสอง เออ เราจะต้องแบบตัดสินใจแล้วนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ มีภาพอนาคตไหม ถ้าไม่มี งั้นเราต้องคงให้โอกาสตัวเองอะไปทำงานต่างประเทศนะ หรือว่าไปคบใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกว่า ดูมีภาพอนาคตมากกว่าแล้วนะ โมเมนต์แบบนี้นะนะคะ และอย่างที่บัตรบอกไปว่าหรืออาจจะเป็นคนที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักสามเศร้า เป็นช่วงเวลาที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทั้งคุณและเขาน่าจะคุยน่าจะเคลียร์ น่าจะตัดสินใจละ ไม่เลือกแล้วนะ ไม่รอละ ไม่เคลียร์ สองสามคนไม่ไหวละ หันหน้าไปทางอื่น เดินไปทางอื่น ซึ่งถามว่าในเรื่องราวในตอนนี้เวลานี้อย่างที่บัตรบอกไป มันมีความรักความชอบความจริงใจ มันมีเรื่องของใครสักคนหนึ่งที่พยายาม take action ในความสัมพันธ์ แต่มันรักเรามันไม่เท่ากัน ความพร้อมเรามันไม่เท่ากัน รักเราไม่เท่ากัน ความพร้อมไม่เท่ากัน ก็คือบางคนฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้หัวใจ ฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้เหตุผลแบบนี้นะ มันก็เลยไม่ตรงนะคะ มันเลยไม่ตรงกันสักทีนะ ซึ่งเขาเองก็มีไพ่ของความเครียด ความคิดมากไหม มีนะ อันนี้บอกเลยนะ มีนะนะ มีนะคะ ซึ่งไปดูซิว่าในความเป็นจริงคุณกำลังดิวกับคนที่แบบเดินทางบ่อยไหม นักธุรกิจไหม ซีเรียสเรื่องงานเป็นหลักไหม ยังชอบไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบ friendly ขี้เล่นไม่ผูกมัดไม่เชื่อมโยงเอาตัวเองเป็นหลัก ยังไม่ต้องการแบบผูกมัดติดหนึบกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย โฟกัสเรื่องงานก่อนไหมนะ เพราะว่าปัดยังมองว่าเขายังมองเรื่องของครอบครัว wedding เป็นเรื่องของการให้เวลาหรือขอเวลา แต่ชอบเราไหมชอบแหละ แต่ถ้าให้เลือกตอนนี้คงจะไม่เลือก มี passion ที่ดีกว่า ซีเรียสไหมซีเรียสนะ แต่ถ้าชั่งน้ำหนักระหว่างตัวเรากับตัวเขาก็ยังให้คะแนนตัวเองอยู่นะ โอเคไหมนะคะ ใครมาจาก TikTok ดูคลิปเต็มที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือสะดวกเป็น Facebook ก็ได้นะ มีคอมเมนต์นะคะ มีกิจกรรมใน Facebook แล้วก็ค่อนข้างจะคลิปเร็วด้วยนะคะ ใครที่มาจาก YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เช่นเดียวกัน ช่วงนี้น่ารักมาก ทุกคนมาคอมเมนต์ให้อปัดรายงานความคืบหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวดูซิวันนี้ใครจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมบ้างว่าเกี่ยวข้องกับใครเป็นยังไงอะไรใดๆบ้างเนาะนะคะ ไพ่เป็น The Moon ค่ะ The Moon เป็นไพ่ของชาวคนเกิดวันจันทร์ ช่วงนี้ไพ่ The Moon ขึ้นเยอะมากนะ บอกบอกก่อนเลยนะคะ นะคะ ไพ่เป็นคนเกิดวันอังคารค่ะ จูปิเตอร์ค่ะ จูปิเตอร์เป็นไพ่ของคนเกิดวัน วันพฤหัสค่ะพฤหัสไม่คือตกโผเนาะนะคะแล้วก็ไพ่เป็นวันศุกร์ค่ะนะคะเพิ่มเติมจะเป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะที่รักจ๋านะคะ ดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่าราศีอะไรมีผลราศีอะไรที่มีผลต่อชาวราศีมังกรนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของราศีเมษค่ะนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภค่ะโห มังกรพฤษภค่อนข้างจะชัวร์อะไพ่เป็นไพ่ของกรกฎค่ะกรกฎพูดไปแล้วค่ะอยู่ในไพ่ Chariot ค่อนข้างแน่ใจเลยนะว่ามีความเป็นไปได้ว่ากรกฎนะในไพ่ Chariot แล้วก็เก้าเหรียญค่ะในไพ่ชาวราศีกันนะจะมาดูดวงส่วนตัวแล้วก็มีไพ่ของชาวราศีพฤษภใช่ไหมชาวธาตุดินขึ้นครบเลยค่ะนะคะขึ้นครบเลยมังกรนะคะมังกรพฤษภกันขึ้นครบเลยไพ่ก็มีพฤษภกับกันด้วยนะคะกรกฎก็เป็น Chariot นะคะแล้วก็มีเมษค่ะเมษเป็นไพ่ของอ่าใบนี้นะคะใบในนี้จะไม่เห็นนะแต่จะขึ้นที่ใบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ดีลกับสี่ราศีนี้แล้วก็ตามวันนี้นะคะแล้วอยากสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้านะคะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ค่ะวันเดือนปีเกิดจะตอบว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร อย่างวันเนี้ยถ้าชาวราศีมังกรมาดูดวงส่วนตัว คำถามแรกเลยอบัตการตัดสินใจในเรื่องนี้นะคะเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหนจะตัดสินใจในเรื่องนี้นะคะเราเราต้องไปในทิศทางไหนยังไงนะคะจะได้นะคะ save กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นมาฟังเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราถ้าเขาคิดกับเราเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือจับคู่ตามวันเดือนปีเกิดแล้วนะ นะจับคู่ตามวันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ยว่าเราจะตกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบไม่สามารถจะเป็นตัวจริงได้อันนี้ปาจะแนะนำเรื่องการ move on ตามให้เลยค่ะสองถ้ายิ่งในอายุปัจจุบันเจอความรักเนื้อคู่คู่ครองหรือเดินทางไปต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยยิ่งแนะนำใหญ่เลยนะคะในวันเดือนปีเกิดจะตอบได้หลายอย่างนะคุณมีเนื้อคู่ไหมมีเนื้อคู่เป็นแบบไหนอาภัพรักหรือเปล่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะประสบความสำเร็จไหมนะคะเรากับเขาเป็นคู่กันแบบไหนคุณภาพความรักเราเป็นอย่างไรถ้าในตอนนี้เวลานี้มีความเป็นไปได้นะว่า ชาวราศีมังกรน่าจะตกเกณฑ์เรือนชะตาที่เกี่ยวข้องกับความรักเนื้อคู่คู่ครองเพราะว่าพื้นดวงชะตาที่ดีไม่ว่าจะตกเลขเก้าตกเลขที่เป็นมงคลนะคะจะส่งผลทำให้ คนที่ไม่ใช่เนื้อคู่คนที่คะแนนมันไม่ค่อย ดีพอๆกันหรือศีลไม่ค่อยเสมอกันจะออกจากพื้นดวงชะตากันไปนะหรือบางคนก็จะตกเกณฑ์เรือนชะตาเกี่ยวข้องกับการเลิกลาหรือยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเช่นเรือนอริ อายุตกเรือนอริแปลว่าได้อย่างเสียอย่างนะคะอายุตกเรือนอริตกว่าจะแปลว่าได้อย่างเสียอย่างยังไม่ถูกต้องตรงใจหรือลงตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหรืออายุไปตกปัตนิคู่ครองเป็นมรณะนะตกเกณฑ์แบบนี้เรียกว่าอาภัพคู่แต่งงานแล้วเลิกลาไม่จากเป็นก็จากตายหรือนะคะปัตนิตกมรณะจะแปลว่ามีคู่มีแฟนหรือแต่งงานช้าก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในแต่ละคนแต่ละท่านในตามวันเดือนปีเกิดจะไม่เหมือนกันหรือบางคนบางท่านอัตตะไปตกพยายะเราจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปัจจะบอกเสมอว่าเราดูดวงเพื่อเข้าใจดวงเดินกับมันได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเดินตามดวงชะตาเสมอไป ถ้าเรารู้ว่ามันจะเกิดเรื่องไหนเคสไหนแบบไหน รู้ในเรื่องของความเสี่ยงเราแค่นะคะ take action สวนทางกระดวง หรือพยายามไม่เดินไปตามเส้นทางโชคชะตาที่จะทำให้เราเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น ดวงไม่เหมาะกับการคบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะจะไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องไม่คบ ดวงไม่เหมาะกับการคบเด็กแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่คบเช่นเดียวกัน โอเคไหม <laughs> เดี๋ยวดูค่ะว่านะคะ พลังงานไพ่นะคะ พลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมอย่างเรื่องราวในวันนี้ชาวราศีมังกรต้องถามแน่นอน อบัตเรื่องนี้มีแนวโน้มที่จะจะ fighting ประสบความสำเร็จไหมใช่ไหมหรือว่าเราจะเดินหน้า move on ไป แต่พัดพูดตรงๆนะ สิบ ใบแรก สิบเอ็ด ใบแรกของคุณมาใน moment ประมาณเนี้ย เปอร์เซ็นต์นะชาวราศีมังกร แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ move on ค่ะ move on จริงๆนะคะแต่ move on จริงๆ แล้วความปัดบอกเราว่าอะไรใดๆก็ตาม คุณน่าจะอยู่ในพลังงานไม่เคยคิด ไม่เคยรู้สึก ไม่เคยมีพลังงานแบบนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย แล้วตัวเองจะนำพาตัวเราไปสู่ ดูดิ พลังงานแสงสว่างเปี้ยงเข้ามาขนาดนี้ยังไม่รับไว้เหรอ ชาวราศีมังกรนะคะ ดูพลังงานไพ่นะคะห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่เป็นไพ่ของหกถ้วยค่ะ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเป็นไพ่ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ สี่เหรียญค่ะ การ save ตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเองนะไพ่เป็น World ค่ะ ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล ค่อนข้างชัวร์นะ น่าเกี่ยวน่าจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาจริงๆนะคะ ดึงดาบเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจค่ะ แล้วใบสุดท้ายค่ะ The Empress ค่ะ คุณน่าจะ save ตัวเองมากๆ คุณน่าจะตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ wedding แต่งงาน เป็นครอบครัว มีลูก มีบุตรนะคะ หรือจะลงตัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เหมือนเรากำลังตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องสร้างเส้นทางโชคชะตาที่เราจะต้องสำเร็จสมหวังลงตัวเป็นคนที่ใช่ อาจจะไปเลือกแต่งงานกับชาวต่างชาติ อาจจะเลือกเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะเลือกเขาเรียกว่าอะไรนะ เลิกละคนไทยไม่เอาละ ต่อไปนี้ขอต่างชาติอย่างเดียว ทั้งหมดทั้งมวลคุณค่อนข้างอยู่ในไพ่ของสี่เหรียญ เรียกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและรักตัวเองมากขึ้น หลายๆอย่างในตอนนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเรื่องของความรักความผูกพันกับคนคนหนึ่งมันก็มีนะ แต่ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความมั่นคงในรูปแบบอนาคต ครอบครัว ความรัก ที่มันดูเป็นภาพที่ชัดเจนสำหรับคุณมันก็มีมากด้วยเช่นเดียวกัน แล้วปัดบอกเลยนะ ไพ่ใบเนี้ยมันพูดถึงหันกลับมารักตัวเองให้ดีมากขึ้น แล้วกลายเป็นว่าดีไปเลย ดีเลยจากเดิมโอ้โหพยายามง้ออดทน fighting ยังไงใดๆแล้วก็ balance ยังไงใดๆแล้วจะพยายามโอ้โหให้มันดีขึ้น แต่ตอนนี้เวลานี้ค่ะ เสียงสว่างเปรี้ยงเข้ามาหาตัวเอง ตัวเองเดินเข้าไปในจุดรักตัวเอง happy กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีกับตัวเอง ไม่เคยคิดจะชอบชาวต่างชาติ ชอบ ไม่เคยคิดจะไปต่างประเทศไป ไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยจะเลือกคนนี้แบบนี้ โอ้โห เขาแม่งมารักมาชอบเราเฉยเลย ส่วนตัวเราเองกลับกลายเป็นว่ารักตัวเองมากขึ้น สมหวังในความรักมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีและเป็นไพ่ที่ดีของชาวราศีมังกรเลยนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรที่ผ่านมาถ้าอยู่ในความอดทนมานะพยายาม อดทนมานะพยายาม ถ้าอยู่ในใน moment ของคนที่แบบ จะลอง fighting จะลองสู้ลุยปัดบอกแล้วงวดนี้คืองวดสุดท้าย ผ่าน ผ่านคือ happy ending ค่ะ แต่งงานมีคู่มีครอบครัว ลงตัวแต่งงาน มีลูก นี่คือบทผ่านนะ กู้แล้วผ่านนะ แต่บทกู้แล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอน โอเคไหมรักตัวเองให้มากพอค่ะ เรื่องราวในวันนี้บอกถึงการรักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากขึ้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่คำแนะนำของนางฟ้าค่ะว่าพลังงานไพ่คำแนะนำของนางฟ้าบอกว่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากจะสับหน้ากล้องให้ดูเหมือนกันนะ แต่ว่าบางทีก็ต้องสับไว้ก่อนนะคะ เพื่อความ พอดีบางทีหน้าจอกล้องมันจะสั่นๆนะ ไพ่เป็นไพ่ของ คุณยังมีความรู้สึกว่าต้องการคนคนนี้ เหมือนที่ปัดพูดมาต้นคลิปมา คุณยังพยายามในความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ คนคนนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะแบบอะไรใดๆก็ตามก็รู้แหละว่าเขาไม่เลือก จำได้ป่ะที่ปัดพูดต้นคลิป รู้แหละว่าเขาไม่เลือก แต่ยังพยายามอยู่ คุณพยายามมากๆในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งปัดบอกแล้วค่ะ พยายามให้ถึงที่สุด งวดนี้อาจจะเป็นงวดสุดท้ายครั้งสุดท้ายของคุณแล้วก็ได้ค่ะ แล้วไพ่เป็นไพ่ของ จงศรัทธาค่ะว่าในเรื่องนี้มันจะมีรักแท้ อยู่ในนั้น จงมีความเชื่อค่ะ ว่ามันจะมีรักแท้อยู่ในนั้น จงทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะเรายังมีความรู้สึกยังติดยังขาดเขาไม่ได้ แต่อย่างที่บัตรบอกไปสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะ final กับตัวเองจริงๆ ถ้าผ่านลงตัว happy จริงๆนะ อุปสรรคปัญหาใช่ไหมถ้าผ่านไปได้ลงตัว happy wedding แต่งงานมีลูกเลย เป็นครอบครัวเลย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมแน่นอนเช่นเดียวกัน อย่างที่ปัดบอกไป การหันกลับมารักตัวเองทำให้คุณมีความสุขและ happy ในชีวิตมากยิ่งขึ้น ขออีกหนึ่งใบเพิ่มเติมค่ะนะคะ ขออีกหนึ่งใบเพิ่มเติมค่ะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ engagement ค่ะ wedding แต่งงาน กรี๊ดสิคะรออะไร มันเป็นความลงตัวในความรักความสัมพันธ์ของคุณจริงๆค่ะ ชาวราศีมังกร คุณน่าจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ลงตัวในเรื่องของความรักแล้ว เหมือนที่ปัดพูดต้นคลิปเมื่อกี้ไหมพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ต้นคลิปหรอก เมื่อกี้เลยใช่ไหม wedding แต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีบุตร engagement มาจริงๆค่ะ มาจริงๆ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะ ตื่นเต้นตามจังเลย แสงสว่างมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใครมาจาก TikTok ดูคลิปเต็มที่ได้ที่ช่อง YouTube นะคะนะหรือเป็น Facebook ก็ได้ Facebook ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะ ใครสนใจในเรื่องของ Ebook ค่ะนะคะหรือกลุ่มเรียนนะคะออนไลน์ทาง Facebook ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมด้วยได้ที่แอดมินด้วย <laughs> พูดติดเลยนะ นะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดมินด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ